เรื่องของเอ็มบัปเป้เป็นเรื่องของเบื้องบนคุยกันนะครับล่าสุดทางด้านของหลุยส์ เอ็นริเก้บอกว่าอนาคตของเอ็มบัปเป้เกินความควบคุมของเขานะครับหลุยส์ เอ็นริเก้ครับกุนซือของทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงครับยอมรับว่าอนาคตของเคลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าซูเปอร์สตาร์เนี่ยอยู่เกินอำนาจของเขานะครับ ตอนนี้ประธานเป้กำลังตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมอีกครั้งในตอนนี้หลังสัญญาของเขากำลังจะหมดลงตอนซัมเมอร์ปีนี้นะครับ ตอนนี้เอ็มบัปเป้ครับสามารถตกลงล่วงหน้ากับสโมสรจากต่างแดนได้แล้วซึ่งลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าอาจจะเป็นจุดหมายปลายทางที่เซอร์ไพรส์สำหรับหลายๆคนก็ได้นะครับ เมื่อถูกถามเรื่องนี้ครับหลุยส์ เอ็นริเก้กุนซือของเปเชบอกว่า ผมจะทำเหมือนที่ผมเคยทำมาเสมอ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ขึ้นอยู่กับผมหรอกนะ ผมไม่ใช่คนที่ควรจะมาตอบคำถามอะไรพวกนี้ อนาคตของเอ็มบัปเป้มันเหนือการควบคุมของผม อำนาจของเขามันเยอะกว่าที่ผมจะตอบได้ เป็นเรื่องของเบื้องบนที่เขาจะต้องคุยกันว่าสุดท้ายแล้วอนาคตของเอ็มบัปเป้จะเป็นยังไงเขาจะอยู่กับเราหรือว่าเขาจะย้ายออกจากเราไป อันนี้คือสิ่งที่ผมตอบไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่หลุยส์ เอ็นริเก้ครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับพูดถึงว่าอนาคตของเอ็มบัปเป้เนี่ย มันเกินความควบคุมของผมนะไม่ใช่เรื่องของผม ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของเบื้องบนคุยกันนะครับ โอ้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงนะครับถ้ามาลิเวอร์พูลเนี่ยจะเป็นอะไรที่สุดจะแปลกมากๆเลยสำหรับเอ็มบัปเป้นะครับ เรอัลมาดริดด้วยนะโอ้โหเรอัลมาดริดก็กำลังให้คำมั่นสัญญาครับถึงกลางเดือนนี้ครับว่าจะอยู่หรือว่าจะไปนะจะมาไหมที่สเปนหรือว่าจะมาที่อังกฤษนะครับก็ต้องมาตามกันจัดมาให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมสำหรับอนาคตของเอ็มบัปเป้